ก็เป็นจังได๋จะเฮ็ดอยู่นี่นะแบบว่าตอนนั้นนะมันก็มีผู้ชอกผู้ชายแท้จริงบ่อยู่มันแบบ
เฮาไอ้ลงไปเฮ็ดอยู่นี่เฮาก็เป็นแม่บ้านเนาะลงไปเฮ็ดได้เดือนหนึง
อื ม
เฮ็ดได้เดือนหนึงแล้วบัดนี้แหละอันลูกผัวละให้ลูกผัวให้แล้วบัดนี้ละเฮาละยาบัดนี้เฮาละออกบัดนี้นะ
อื
เฮาออกแล้วบัดนี้เงินเดือนก็บ่ทันได้ออกเพิ่นพอยากได้เงินเฮาว่าเฮาเงินยังบ่ทันได้ออกเฮาเว้านะ
ม โอ้เว้าให้ผัวฟังนะ
โดย
โอ
ว่าเงินก็บ่ทันได้ออกเฮาเว้านะ
้
แล้วเฮาละอันไปอันหาหน่อไม้มาขายบัดนี้นะ
โอ
ไปหาห้น่อไม้มาขายแล้วได้เงิน50,000มื้อนั้นน่ะแล้วเฮาเลยสิไปซื้อข้าว
โดย โดย
ไปซื้อข้าวเพิ่นละถามได้เท่าใดขายหน่อไม้มื้อนี้เฮาละเว้าได้50
โดยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดีน้องๆมาแต่ไสนี่ โอ้ มาแต่โรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะเลิกโรงเรียนแล้วพี่น้อง โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะกับพาพ่อแม่พี่น้องมา หาทางน้องใหม่แล้วก็น้องแตงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยกับสบายดีทักทายสบายดีกับ FC ทุกๆท่านทุกๆคนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันจันทร์พี่น้องเอ้ย แต่ปกตินี่น้องแตงกับน้องใหม่เพิ่นว่าแม่เพิ่นน่ะหยุด มื้อวันอาทิตย์พี่น้องแต่ว่ามื้อวันอาทิตย์เมื่อวานนี้เนาะทางบ่าวต้าบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลย จังใดมีงานเนาะ ทางน้องดอกแก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็มาแวะหาน้องใหม่กับน้องแตงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะไปะพี่น้องจังใดก็ ขึ้นไปทักทายสบายดีกับเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอีหยังมื้อนี้เนาะพี่น้อง มามื้อนี้น่ะไข่แน่พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ค่อย ตกปานใด มื้อแต่เก่าเนี่ยกุ้ยเนาะ เปียกเปี้ยพี่น้องเอ้ย ตะลุมตะลางกันน้ำจนออกบ่ออกบวกเบิดนี่ <laughs> โอ้สบายดีเด้อโดยสบายดี โอ้มื้อนี้อยู่3คนมื้อนี้เนาะ เถอะ เอ้าเนาะผู้ใดจะมาเพิ่มผู้สาวมาทางใดนี่น้องไหม
แม่
แม่บ่ได้ฮะ
โดย
บ่ แม่นใช่บ่ แม่กับลูกคือซ้ำกัน โอ้แนมมาบ่ทุกคนอยู่นี่ โอ้ เอื้อยน้องพี่น้องเอ้ยน้องโอ้ย ตัวประจักษ์นี่ แม่เนาะ
โดย
ได้เห็นแล้วใช่พี่น้องเอ้ยยังน้อยยังนมอยู่ฉันนี่
โดย
หน้าแดงอ่องต้องอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยกลัวเขาน้องใหม่เพิ่น จำพ่อเฒ่าพ่อแล้วจังห่วงดอกก็นี่เนาะ <laughs> เป็นจังได๋ซะแม่มื้อนี้บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปลูกชายบ่สำบายเลยบ่ได้ไป เลยพักงาน
โดยเนาะพี่น้อง
เลย
ลูกชายบ่สบาย
เลย
ก็แต่เก่านี่ปกตินี่แบบว่ามีมื้อหยุดเท่ามื้อวันอาทิตย์มื้อเดียวบ่
โดย
โอ้ แบบเข้างานจักโมงอยู่หั่นน่ะ
เข้างานก็8 โมง
อ๋อ
เข้างาน 8 โมงแลเลิกนั้น6 โมงครึ่ง
6:30เนาะ
โดย
ห้านเสริมสวยพี่น้องเอ้ยก็บ่ติแหล้วเนาะเพิ่นก็
โดย
ยัง น้อยยังหนุ่มพี่น้องเอ้ยอีกอย่างก็อยู่ห้านเสริมสวยแน่พี่น้องเนาะก็
โดย โดย
เป็นตกเป็นแต่งแน่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอายุนะ30ตัวใดก็
34
34เนาะพี่น้อง
โดย
34ถ้าว่าบ่เป็นแม่น้องใหม่นี่บ่ต้าก็เอิ้นเอื้อยคือกันได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ <laughs> เพราะว่าช่ำเดียวกับเอื้อยบ่ต้าผู้กกว่าบัดนี้
เออ
<laughs> กะจังได๋ซั่น มื้อนี้พากันเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ บ่ได้ไปบ่อันหาขุดขัวชันดินมื้อนี้
บ่ได้ไปกวาดขี้เหงื่อ ทำความสะอาดเดินบ้านมื้อนี้
โดย เพราะว่ามันค่อนข้างที่ว่าช่วงนี้น่ะฝนตกดุนะเนาะมันก็เลยบ่มีฮอดเวลาสิปัดสิกวาดพี่น้องกวาดก็คือเก่ามันก็บ่เกลี้ยงบ่กวยบ่แห้งบ่หยัง
โดย โดย กวาดคือเก่า ว่าบัดแล้วสิพากันไปขุดดินมาถมหม้องหนองว่ะ
โดย
ขุดก็บ่มีล้อสุกจะเช้าล้อนี่แซ่มันสุกเลย เอากระเป๋าแบก
เอากับ
หุ่นใหญ่
เนาะให้น้องแตงพุ่นนี่
ยกให้แต่หมู่
อยู่ให้แต่หมู่ใช่ แต่ว่าน้องแตงนี่ใหญ่กว่าหมู่ได้ น้องแตงใหญ่กว่าหมู่น้องหล่ากินลายนะเบิ่งเนาะหมก กว่าหมู่ คือน้องเพิ่นผู้นี้ก็แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่นบ่มีลูกนี่ก็โอ้เนาะ
<laughs>
คือสิจังใดผู้บ่าวนี่ปัดเจ้าเนาะพี่น้อง <laughs> ก็คือเว้าแหละแบบว่าทั้งแม่น่ะอยู่ห้านเสริมสวยนะแบบว่าเฮียนมาข้างในบ่
บ่ได้เรียน
แบบความมักล้วนๆเลย
ความมักก็แม่นกับเพิ่นบ่อยู่ฮ้านแล้วเพิ่นละจ้างเราไปเผาฮ้านให้
โอ้แล้วก็
ใจแม่ก็มักอยู่
จับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็เก่งไปเลย
โดย โดย
โอ้แต่ว่าเดี๋ยวนี้สามารถ
พอ มันยังบ่ได้สามารถเฮ็ดหยังได้ดอกเพราะว่ามันยังเป็นแต่ล้างหัวเดี๋ยวนี้นะ
โอ
เพราะว่าหากะไป
้ชาวหัวเจ้ายังได้อยู่
บ่ทันได้พอเดือน
เท่าที่บอต้าเคยเห็นเนาะอันบนห้านเสริมสวยนี่บางคนนี่ตัดผมก็เป็น
อ่า
แต่งหนุ่มแต่งหน้าแฮ่งบ่แฮ่งอาชีพเลยแต่ละเนาะ
อ่า
เสริมสวย
พอแม่ก็อยากนั่นกับใจแม่ก็มักอยู่แต่ว่าแม่ก็ยังบ่เป็นหยังหั้นนะ
แบบว่าคือแม่ก็ฉวยโอกาสตอนนั้นแหละตอนที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหยังแล้วก็
โดย
ฝึกแนมเบิ่งแล้วก็บางที่ก็นี่เด้หนูทดลองกันนี่ให้น้องใหม่กับ น้องเนี้ยนี่ซื้อแป้งกลับมาทา แต่งทดลองเบิ่งแหละ
อืม เลือกผู้ที่หนึ่งก็ให้เอาผู้นี้ก่อน
เนาะพี่น้องว่า คิดว่าโหมื้อนี้ ผู้สาวจังไดเด้ว่ามาลิ้นน้ำน้องใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยได้พ่อแล้วแม่เพิ่นก็ได้ซั่น
โดย
ก็ บ่ได้ตกใจบ่เห็น น้องใหม่เพิ่นออกคลิปครั้งแรก
ตกใจอยู่
ตกใจอยู่เนาะ
โดย
เอาลูกเจ้าของภาพเลยเนาะ
โดย ว่าไอ้เบิ่งเพิ่นนั่นเปิดให้เบิ่งเพิ่นถามว่าเอ้าว่าคือบ้านเดียวกันกับเจ้าเพิ่นว่านะแล้วแม่ก็เลยไปส่องเบิ่ง แม่ไปส่องเบิ่งเอ้ามาคิดในใจแล้วเอาลูกกู
โอ้โห นะคือก่อนสิฮู้กับน้องใหม่เพิ่นนั่นก็เพิ่นย่างไปช่องหั่นพอดีได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ถามเพิ่นแล้วก็ย่างมาเบิ่งก็จัง ได้ฮู้เนาะเรื่องราวที่ไปที่มาของเพิ่น บ่แล้วก็ อย่าว่าซั่นว่าซี่เนาะพี่น้องเคยถามไปทางน้องใหม่เพิ่นเรื่อง ครอบเรื่องครัวของเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเลิกลากันเพราะความหึงหวงว่าซั่นคือทางแม่น่ะเคยเฮ็ดงานอยู่นี้เนาะแม่เนาะตอนนั้น
โดย
ก็เป็นจังได๋จะเฮ็ดอยู่นี่นะแบบว่าตอนนั้นน่ะมันก็มีผู้ชอกผู้ชายแท้จริงบ่อยู่มันแบบ
เฮาไอ้ลงไปเฮ็ดอยู่นี่เฮาก็เป็นแม่บ้านเนาะลงไปเฮ็ดได้เดือนหนึง เฮ็ดได้เดือนหนึงแล้วบัดนี้แหละอันลูกผัวละให้ลูกผัวให้แล้วบัดนี้ละเฮาละย่าบัดนี้เฮาละออกบัดนี้นะ เฮาออกแล้วบัดนี้เงินเดือนก็บ่ทันได้ออกเพิ่นพอยากได้เงินเฮาว่าเฮาเงินยังบ่ทันได้ออกเฮาว่านะ
โอ้เว้าให้ผัวฟังนะ
โดยว่าเงินก็บ่ทันได้ออกเฮาว่านะ แล้วเฮาละอันไปอันหาหน่อไม้มาขายบัดนี้นะ
โอ้
ไปหาหน่อไม้มาขายแล้วได้เงิน 50,000 มื้อนั้นน่ะแล้วเฮาเลยสิไปซื้อข้าว
โดย
ไปซื้อข้าวเพิ่นละถามได้เท่าใดขายหน่อไม้มื้อนี้เฮาละเว้าได้50 เฮาก็บอกนะ
โดย
เพิ่นละว่าเอามาให้แน่ 20,000 เฮาละถามสิเอาไปหยัง 20,000 เฮาว่านะ ถามเพิ่นข้าวแลงก็บ่มีเฮาว่านะสิไปซื้อข้าวมาม่าเฮาว่านะ จะเอาไปหยังอีกเฮาว่านะ เพิ่นเลยว่า เพิ่นว่าขอซ้ำนี้บ่ให้เนาะเพิ่นว่าหั้นนะ คันพัดกูเอามาเด้อว่ะเพิ่นตอบเฮาหั้นนะ เอ้าเฮาว่าเจ้าเอามาบัดค่อยเอามาเจ้าบ่ได้กินน้ำบ่เฮาว่านะ พัดเจ้าเอามาแล้วเจ้าบ่มากินน้ำนี่เจ้าสิไปกินไสซั่นเฮาว่านะ เพิ่นละว่าเขาว่าเงินเพิ่นละเพิ่นบ่ให้ใช้บ่ให้ซอยน้ำเพิ่นว่าหั้นนะ เฮาก็เลยว่าบ่ให้ใช้ก็บ่ใช้เฮาว่านะเฮาก็เลยหากินไปกับลูกเฮา บัดนี้นะมาแล้วแล้วเพิ่นแหละจักเพิ่นได้เงินมาแต่ไสแหละ ได้เงิน 2,000 บาทนะ
2,000 บาท
โดย แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ให้จักกีบจักบาท อันเลยให้กันเลวกันเพิ่นก็ฮุบเครื่องเมื่อ เงินเพิ่นก็บ่ได้ให้ใช้เฮาบ่ให้ใช้เฮาก็บ่ใช้นำเฮาก็ได้ เฮาก็เลยหาขอกินไปกับลูกกับเต้าขอไปนำกลางบ้านกลางเมืองนี่
เนาะนี่แหละเพิ่นจังว่าความสะสมเนาะในใจพี่น้องเอ้ย สาเหตุที่หลักๆก่อนสิได้เลิกกันอีหลีนี่แม่นเกิดจากจุดนี้
โดย
โอ้
ເພາະວ່າເພິ່ນກໍກັນເວົ້າກັນເນາະ ແບບເພິ່ນໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳມາ ເພິ່ນເອົາໄປກໍທາງມັນບໍ່ດີຫັ້ນນະ.
เฮาก็แบบบ่คือเว้าเนาะ บ่อยากอด
โดย เมื่อยອົດແລ້ວ.
ເພາະວ່າຊ່ຳວ່າບັດທີ່ເມຍໄປຫາ ບັດຜົວບັດຂໍ ບັດເມຍບໍ່ໃຫ້ ບັດຜົວບໍ່ໃສ່.
ໂດຍ. ໄປຫາໄປຫຍັງເພິ່ນບັດຂໍ ຄັນບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນບັດຮ້າຍ ເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ບັດນີ້ນະ.
ອາຍຸກໍລຸ້ນລາວຄາວດຽວກັນນີ້ບໍ່?
ເພິ່ນກໍສາມ ຢູ່ ເພິ່ນຢູ່ຄ່ະ 40 ເດ້.
ອໍ
40 ປີເລີຍ.
ກໍທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຄູ່ມື້ນີ້ 30 40 ນີ້ຖືວ່າທຳມະດາໄດ໋.
ໂດຍ.
ແຕ່ຂະໜາດແມ່ເພິ່ນ 30 ກວ່າປີນີ້ກໍຍັງທຳມະດາ. ຜູ້ນັ້ນແຫຼະຍັງໜຸ່ມຢູ່ນະ. ບໍ່ຢາກໄປບໍ່ ອັນງານເສີມສວຍນັ້ນ? ຢາກໄປ ຢາກໄປຢູ່ບໍ່? ຢາກໄປຢູ່ບໍ່? ແຕ່ວ່ານ້ອງແຕງເພິ່ນນີ້ ແບບໄປໃສກໍຄືແບບຊິເຂົ້າໝູ່ໄດ້ງ່າຍໄດ໋.
ໂດຍ.
ຈາກສັງເກດເບິ່ງການເວົ້າການວ່ານະ ແບບວ່າຄົນເວົ້າດັງຟັງຊັດ ແບບເວົ້າດ້ວຍຄວາມແບບມີຄວາມໝັ້ນໃຈຫັ້ນນະ. <laughs> ແບບ ໂອ້ ເພິ່ນສອນພື້ນນີ້ວ່າບໍ່ທຳມະດາເດ້ນະ. ກະຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືທາງບັດລູກເຂີຍກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຄ່າດອງຈັກກີບຊ້ຳ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້.
ແລ້ວກໍແມ່ນແທ້ບໍ່ ສະວ່າເພິ່ນຈະຂໍລູກຄືນນະ?
ເພິ່ນແລ ເພິ່ນລະຢາກຂໍລູກ ລະແມ່ລະບໍ່ໃຫ້. ເພິ່ນລະເວົ້າວ່າລູກນີ້ເຮົາຊິເອົາ ເພິ່ນຕອບມາ ເພິ່ນເວົ້າມານະ. ເພິ່ນເວົ້ານຳແມ່ນີ້ດອກ ແມ່ລະເວົ້າວ່າ ກູບໍ່ໃຫ້ ຫຼານກູ ແມ່ເວົ້າຫັ້ນນະ. ລ້ວນຫຼານເຈົ້າ ແຕ່ວ່າລູກຂ້ອຍ ມັນກໍຕອບບາດນີ້. ຂ້ອຍລະເວົ້າ ບາດນີ້ຂ້ອຍລະເວົ້າເນາະ ດອກໄມ້ຄູ່ໃດແລ້ວ ມຶງມາຂໍ ມຶງຈັ່ງວ່າລູກມຶງ ເຮົາຖາມມັນນະ. ເຮົາກໍເລີຍຖາມແບບນີ້. ເຮົາເວົ້າວ່າຊິທຸກຫຼືຊິຍາກ
ກໍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຊິທຸກຫຼືຊິຍາກກໍກູຊິຫາຂໍເຂົ້າລ້ຽງ ພາສາຫຼານຜູ້ດຽວນີ້ກູລ້ຽງໃຫຍ່ ເຮົາວ່ານະ. ແຕ່ລູກກູສອງຄົນສາມຄົນ ກູກໍຍັງລ້ຽງໃຫຍ່ ເຮົາວ່ານະ.
ອໍ ໂດຍ.
ບາດນີ້ເພິ່ນລະຮ້າຍ ບາດນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍໂທມາທາງເຟສໝູ່ເພິ່ນຜູ້ດອກ ໂທມາແລ້ວເອົາຂຶ້ນມາໃຫ້ແມ່ເວົ້ານະ. ເພິ່ນລະຮ້າຍ ບາດນີ້ຮ້າຍເຮົາ ເຈົ້າເວົ້າແບບນີ້ ເຈົ້າເວົ້າແບບໃດ ມຶງເດ້ ເຮົາວ່າມຶງເວົ້າແບບນີ້ ມຶງເວົ້າແບບໃດ ເຮົາວ່າມຶງເວົ້ານີ້ ທີ່ຜ່ານມາມຶງເຄີຍໃຫ້ກຽດກູຢູ່ບໍ່ ເຮົາເວົ້ານະ. ກູນະບໍ່ເຄີຍເວົ້າ ບໍ່ເຄີຍວ່າອີ່ຫຍັງໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າ ເຮົາວ່າລູກເຕົ້າຢາກເຮັດກໍເຮັດ ບໍ່ຢາກເຮັດແລ້ວກໍຢ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາວ່ານະ ແລ້ວກູກໍບໍ່ເຄີຍເວົ້າ ບໍ່ເຄີຍວ່າ ຍ້ອນຫຍັງ ຍ້ອນວ່າກູແພງ ເຮົາວ່ານະ. ພາເວລາທີ່ມຶງເວົ້າມຶງຈາມານະ ມຶງເຄີຍໃຫ້ກຽດໃຫ້ຍົດກູບໍ່ ເຮົາວ່ານະ. ເວົ້ານຳພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ ເວົ້ານຳອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງ ກູມຶງກູໜູປວງ ເຮົາວ່ານະ.
ແບບບໍ່ເຄີຍວ່າອ່ອນນ້ອມເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍເວົ້າ
ນີ້ກະອ່ອນ ເວົ້າຂໍອະນຸຍາດນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າເວົ້າມຶງເວົ້າກູກໍຄືຕາມທີ່ เคยเว้ากันผ่านมาเนาะก็สอนตามนั้นพี่น้องแม่เพิ่นก็ได้
โดย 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 มันนี่แหละอันเพิ่นล่ะอยากได้ลูกแล้วเฮาละบ่ให้เฮาว่านะ
อ๋อเพราะว่าแม่นอยู่เพิ่นว่าลูกของเพิ่นแต่ว่ามันก็ลูกของน้องใหม่เพิ่นคือกันเนาะ
โดย
บัดหลานแม่เพิ่นคือกันที่นะบัดผู้เลี้ยงบัดคือชุมเจ้า
โดย โดย
บ่ยอมเนาะพี่น้องเป็นไผก็บ่อยากให้คือกันละ
บ่ยอมให้ โดยเฮาว่าสิทุกข์หรือสิยากก็เฮาสิขอเขาเลี้ยงเอาเฮาว่านะ
โดยโดย
หลานผู้เดียวเลี้ยงใหญ่อยู่เฮาว่า
แล้วก็
เฮาก็ตอบเพิ่นแบบนี้นะ
หาเลี้ยงหาหยังไปสิแหละในการไปเฮ็ดงานแต่ละมื้อก็จังได้ย่างไปบ่หรือว่ามีรถ
ย่าง ลางมื้อก็ยืมรถเพิ่นไป
อ๋อ
มื้อใดเพิ่นมีเวียกก็ได้ย่าง
ก็เกือบ2 กิโลพุ่นจังเนาะฮอดบ่2 หลัก
ประมาณนั้นแหละโรงงานน้ำตาลเนาะแล้วกว่าแล้ว
เนาะ วิท เนาะอย่ากลัวมันวิทโค้งปุ๊บพี่น้องเกือบ3 หลัก3 กิโลพี่น้องเอ้ย
สี่ห้า 5 กิโลพุ่นนะ
ปอดโต น้องใหม่เพิ่นก็ไปขุดอัวซานดินได้มื้อละ
<laughs>
10 20 พัน 20 30เนาะ
พูดเลย
น้องแตงนี่บ่ได้เฮ็ดหยังน้องแตงนี่
<laughs>
เอาแต่ร้านน้องแตงนี่
วานนี้ก็ไปหาหน่อไม้
ไปหาอยู่บ่
โดย ไปก็น้ำท่วมเบบ้าง
ไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้น้ำท่วม
โดยโดย
หาดสันดินก็บ่ได้ขุดฝนตกเขามันนั่นเขาหยุดมาเอาเด้ พุ่นแล้วมันแดดพุ่นแล้วบัดนี้ยังได้ไปขุดอีก
โดย แล้วก็แบบว่าได้วางแผนกันไว้บ่แม่ว่าสิเฮ็ดอีหยังต่อพอตกแล้งวิทย์นะ
เพราะว่า
ฝนมานี่
ตกแล้งก็แม่ก็วางแผนอยู่เว้ากันกับลูกเฮาตกแล้งแล้วเฮาได้เงินหับคันชอกเงินชอกคำได้ล่ะอยากเฮ็ดเฮือนเฮาว่านะ แม่ล่ะอยากก่อออกอีกนะ พอได้ไว้บ่อนดังพื้นดังไผแม่ว่านะ
นี่มันกุมดุมโพดเนาะ
โดย
แผ่นผ้า
แผ่นผ้ากับแม่ก็อยากใช้ฮาวพอได้ขันเด็กน้อยแม่ว่านะ
ปักตุ่มปักต่างก็บ่มี แม่นได้นี่เนาะแบบ
โดย
คานหว่ำลงนี่นี่ปะโถ่พี่น้องเอ้ย
โดย
มาตกยามนี่นี่ใครอยู่หน่อยนึงขี้ดินอ่อนถ้าตกยามมาแรกนี่ปะควันตรวจแล้วแหละนี่
<laughs>
เนาะ
โดย
สมบิงซิมิน
โอ้ยควันตรวจแล้วแหละ น้องแตงก็ทำว่ามีครอบครัวก็บ่ต้องมีลูกเด้อนี่
<laughs>
เอาลูกน้องใหม่นี่
โดย คันเพิ่นสิให้
ให้แล้วเนาะ
คันเพิ่นให้ก็เอาเพิ่นบ่ให้
อยากได้อยู่บ่ล่ะ
อยากได้อยู่หลาน
อยากได้อยู่แต่บ่ทันอยากมีผัวพี่น้อง โอ้ยเนาะแบบเดียวกับเอื้อยบ่าวต้าแหละพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้ลูกก็เที่ยวแต่ให้ไปขอ โอ้
<laughs>
ว่าลูกเพิ่นเนาะเพิ่นสิให้บ่วะ
<laughs> ยังทุกข์ยังยากแล้วว่าไปก็ดีเนาะ
กะบัดมาอยู่ทางฝั่งไทยกะเจ้าบ่ได้เคยไปบ่ซะ
บ่
อ๋อเพราะว่าถ้าไปทางนั้นน่ะมันก็ไกลบ้านอยู่แต่ว่าเงินเดือนนี่มันก็สิอยากโอเคกว่าทางบ้านเฮาเนาะ
โดย ไกลบ้าน
น้องใหม่เพิ่นนะมันอยากไปอยู่ว่ะ
บ่ได้เคยไปจักเทื่อแหละ พังไทยพังฮ้อนก็ไป ก็แม่ไปบ่ได้ ปะลูกบ่ได้ คิดฮอดลูก ไปบ่ได้
โดย โดย โดย
มันบ่เคยไป
เพราะว่าผู้น้อยนั่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็ลูกหล้า
ลูกหล้า หาก็ลุกนั่ง กินยาแล้วลุกลิ้นแน่ล่ะ อยากกินนั่นกินนี่
โดย
ผู้ดี โดย ย่าเพิ่นเอาหมี่ขึ้นมาให้ซ้ำบัดนี้ มีต้มหมี่ให้กิน
ได้ยินน้องใหม่เพิ่นเว้าอยู่ บางเทื่อก็ทางอาญาเพิ่นสงสารนะ
โดย
เพิ่นก็เอามาม่าเอาหยังขึ้นมาให้เพิ่นว่า
โดย
เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ นี่ก็ทางชาวบ้านเพิ่นก็ว่าอยู่เนาะ ซุมเพิ่นก็บ่มีอีหลีว่าซั่น คือไฮ่นาตาตม แต่ทางข้าวพ่อข้าวแม่เด้ ถ้าเป็นจั่งใด
เว้าแล้วพ่อแม่ก็ เพิ่นก็ลูกก็หลายเนาะ
มูลมังปะไว้บ่
ลูกหลายก็ได้อยู่ผู้ละ 3-4 ไฮ่นาก็
แต่บัดสิเฮ็ดอีหลีมันก็บ่พอสิ
บ่พอ บ่พอ เขาปลูกผู้ดีกระติกอันนี้ล่ะ
โอ้ พี่น้อง <laughs> เนาะ แต่ว่าเฮ็ดก็ได้จักสองสอบข้าวเปลือก พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไฮ่ใหญ่ไกลแล้วบ่าวต้าเอ้ย
บัดเพิ่น
ไฮ่น้อยแบบนี้
นานูนโคกขี้กระต่ายใช่ไหมจักเนาะ
โดย
นานูนโคกขี้กระต่ายเพิ่นว่าบ่ได้เด้ฉันนั่นนี่ โดย โดย กะจั่งใดซะแม่ อันนี้แบบบ่แม่นว่าสิได้หาคู่หาครองหาดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิถามลองเบิ่งเนาะ แบบว่าถ้ามีผู้มาโอ้มาลมนี่ก็แม่นี่ยังอยากมีอยู่บ่
บ่
เซาแล้วเนาะ
โดย
เพราะลูกสาวก็ใหญ่
ลูกสาวก็ใหญ่แล้ว กำหนึ่งมาก็เอามาก็ย้านบ่ถูกบ่ต้องกัน ย้านเพิ่นบ่แพงลูกตัวเอง
เพราะว่าเฮาก็เคยผ่านจุดนั้นมาแหละเนาะ
โดย เพราะว่าเฮาก็เห็นหลายคนแล้วหั้นนะ ปะไปแล้วก็เอามาแล้วก็บ่แพงลูกหั้นนะ
ก็คือเก่า
คือเก่า เฮาก็
แต่ว่าผู้อันกับอันคนเก่านี่ยังบ่ได้ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันติ
บ่ บ่เคยจักเทื่อ
มีแต่ว่าเรื่องอันทางฐานะครอบครัวบ่กุ้มบ่หุ้มกัน แล้วก็เงินคำกำแก้วแหละเนาะ หาบ่ทั่วบ่ทัน
โดย
แล้วก็เว้ายอกๆแยกๆกันพี่น้องเอ้ย
โดย
ตอนเจ้าเฮ็ดนี่ก็บ่ได้เงียบแล้วนี่บ่ นี่คือแบบนี้คือเงียบแล้ว ยังมีคนอยู่อยู่บ่
ก็มีอยู่ ตอนเฮาเฮ็ดก็มี ตอนเฮาเฮ็ดละคนละบ่ได้มีหลาย
ตอนนี้หลายบ่
โดย ตอนนี้เพราะว่าเขาย้ายมาหลาย
เป็นโรงงานใหญ่ที่พวกเดียวไปคือว่า
โดย
สมออยู่เจ้า
เพราะว่าอันทางสวรรค์ทางนั้นอยู่นี่ใหญ่สุดนะ
เป็นโรงงานไปสั่งเกาะ
โรงงานแปลง
เพิ่นนั่นมีทางนี่เด้ พวกอันนี้
พี่น้องเนาะ แบบว่าจุดพัก
โดย
คนงานเพิ่น
โดย
โดย โดย พี่น้อง แต่ไปเฮ็ดอยู่นี่ก็พอได้ข้าวได้น้ำเนาะ มาสู่ครอบสู่ครัวกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ลงไปเฮ็ดนี่ก็บ่ได้ประมาทเพิ่นเนาะ เฮาก็ลงไปเฮ็ดก็ ตอนเช้ามาเฮาก็เอาข้าวขึ้นมาสู่กิน ตอนแลงเฮาก็เอาข้าวขึ้นมาหั้นนะ
โดย โดย ก็ช่ำนั่นแหละเนาะ ความดีของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คือผู้หญิงอยู่หั่นก็บ่ได้มีแต่เฮาผู้หนึ่งผู้เดียวสินะ
มีสองสามคน เป็นแม่ครัวอยู่หั่นก็ได้
บัดไกลเฮือนไกลซานแนงว่าเนาะ
โดย
แต่ว่าก็เพิ่นก็หึงหวงย้อนนี่พร้อมแล้วว่ะ
โดย หวงว่าเมียมีผู้บ่าวนำนี้
<laughs>
เฮาว่า โอ้ย เฮาว่าจะเหลียวเบิ่งเมียกับผีบ่อยากแล้ว เฮาว่าผู้ใดได้สิมัก เฮาว่านะ
โดย โดย เอ้า คือเว้าแหละเนาะพี่น้อง เมียไผเมียมันพี่น้องเอ้ย หึงหวงเป็นของธรรมดา แต่กะเกินไปก็บ่ได้เด้เนาะ มันสิบ่เป็นอันทำมาหากินก็มันนี่ น้องใหม่เพิ่นก็มีคนขึ้นมาหลิ้นนำน้องนำนง ก็ทั้งลูกทั้งผัวเพิ่นก็บ่พอใจเพิ่นว่า โอ้ย เนาะ น้องแตง จังใดผู้บ่าวขึ้นมาหลิ้นนำหลายแท้บ่เดี๋ยวนี้ บ่เนาะ
หมู่คู่นั่นแหละ
มาแต่ละมื้อคือบ่เห็นผู้ใดสิดอก
หมู่คู่เขามาเล่นนำนั่นแหละ แล้วเว้าหยอกกัน แม่ลูก อันลูกเสี่ยวของแม่อะไร เขาก็เป็นผู้ชายเนาะ เขาพากันขึ้นมาหลิ้นอันนี้ล่ะ แซวแซวแล้วเว้าหยอกกันนะ เว้าเฮืองกันว่า เออ มักกับผู้นั้น มักกับผู้นี้ อันนั้นล่ะ แล้วหยอกกันไป
เพิ่นบ่มัก เพิ่นเลยบ่มัก พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเลยบ่มัก
ว่าน้องแตงคือบัดหนึ่งยังตกเฮือนลุผู้พายดอก <laughs> พอหยอกซื่อได้น้องแตงเอ้ยเนาะ อย่าว่า โอ้ย เทื่อหน้าหอยมาเลยได้ อย่าว่าแล้วนี่ <laughs> โอ้ แล้วก็ปีสิมานี่ ไปดำนาพุ้นเด้อ ไปบ่ ไปบ่
โดย
เกี่ยวข้าวเด้ ไปบ่
ไป
เออ บ่ ซำสิไปอีหลีเลย แบบว่า ก็สิมาฮับเอาอีหลีได้พี่น้องเนาะ
ไป โดย
วัน เบิ่ง วันหนึ่ง 70 วันหนึ่ง 70 หา 80 นี่แหละ เกี่ยวข้าวทั้งนั้นนะ แต่ว่าคือว่าได้เนาะ เรื่องเที่ยว เรื่องนอน เรื่องอยู่นี่ แล้วแต่เนาะ สะดวก นอนก็นอนสะดวก เที่ยวก็เที่ยว พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือทางน้องเพิ่นนี่ ซำไปนี่ก็คือสิบ่ได้เที่ยวหรอกเนาะ มีหลายได้ ก็มันนี่คนทางบ้านอื่นนะ เพิ่นลงมานำบ้านนะ เพิ่นก็ฮุบครอบฮุบครัวได้บางที เพราะว่าบางคนนะแบบว่าเพิ่นเฮ็ดนา แต่ว่าลูกเต้าบ่อยู่ซี้นะ พอดำไฮ่ดำนาแล้ว แล้วลูกเต้าน่ะไปไทย แต่บ่มีผู้เกี่ยวซี้นะ ก็มีหลายท่งหลายบ่อนอยู่ แต่ว่าบ่แคะงานแบบซี้นะ ก็พอหาให้ได้อยู่ หนึ่งในนั้นก็ดำนาเองหั้นแหละ <laughs> วิทย์หลานก็โพดโพว่าวิทย์แฮงเนาะ เว้าอยู่น้อยๆ บัดวิทย์ไปวิทย์มา บัดแนมสิเห็นแต่อู่ซะแล้วนี่ <laughs> เอาซะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าได้มาโอ้มาลม ได้มาถาม มาเห็นเนาะทางแม่เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย จะเว้ามีไผแน่ก็เคยเห็นแม่แล้วนะ ทางบ่าว
บ่าวเตียง แล้วก็บ่าวบุญ
เอา เคยเห็นแล้วเนาะ
โดย
บ่าวต้ามื้อแรกพี่น้องเอ้ย มื้อแรกพี่น้อง เพิ่นไล่วันแนวใดก็
เพิ่นไล่ให้เดือนละล้าน
เดือนละล้าน
โดย
พี่น้องเอ้ย เดือนละล้านเนาะ บัดเที่ยวไปเที่ยวมา
แม่น
ฮะ ซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็บ่สบายเนาะ เบิ่ง
เอาไปล้าง
โอ้ พอได้ซื้อยาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เนาะ โดย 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 จั่งใดก็สู้ๆ เด้อเนาะ
โดย
สู้ๆ สามสาวพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเว้าหยอกสามสาวแล้วเนาะ
โดย
<laughs> น้องแตงหัว น้องแตง พอหยอกแต่น้องแตงเพิ่นแล้ว เพิ่นคือสิอารมณ์ดีอยู่ ยิ้มบุ้ยๆ บ้ายๆ อยู่ก็มันนี่ ถ้าแม่ผู้เลี้ยงนี่ ผู้ใดเว้าเก่งกว่าหมู่
ผู้เอื้อย
ผู้เอื้อยบ่
โดย
เออ ผู้เอื้อยเนาะ
แล้ว เว้าเดี๋ยวฟังก็บ่ทัน
เว้ามันก็บ่ทันเนาะ เว้าไวเนาะเพิ่นเนาะ
ไว บ่มีบ่อนคา
จะฟังแก้วเสียงเพิ่นนี่เป็นหมอลอกหมอลำ เป็นแต่ได้ซ้ำ เสียงอยากแหบๆ หน่อยนึง เคยลำอยู่บ่
เคยลำให้น้องฟัง
เออ เนาะ โอ้ ถ้าเรื่องหมอลอกหมอลำนี่ห้วย แก้วเสียงม่วนนี่คักเลยนะ
น้องว่า โอ๊ย ลำคือแบ้ดี
<laughs> คือแบ้ก็ย่าแล้ว ฉันม่วนอยู่ ฉันพอได้ยิ้มอยู่ดอกเนาะ โดย โดย เอ้า ซั่นเนาะ ท้ายคลิปนี้มีหยังสิเว้าบ่ หรือว่าจั่งใด
กะมีแนวสิเว้าก็ขอบใจผู้ใหญ่ที่เพิ่นช่วย ช่วยอยู่น้อง
โดย โดยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า จะสบายดีจ้ะ
ส
โดย สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกลับก่อน สบาต้าเองก็ได้ โอ้ยเนาะพี่น้อง ก็หากว่าเนาะ เว้าผิดพลาดประการใดก็อย่าถือโทษ เกิดเกลียดชังเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลิ้นเว้าหัวกันแน่พี่น้องเอ้ย ปะปนกันไป ก็คือว่าแหละ มาเรื่อยอยู่นะ บ่ค่อยได้เห็นทั้งแม่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้พ้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็ยังบ่เฒ่าปานใดพี่น้องเอ้ย 30 น้อยๆ ก็จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน ทุกกำลังแฮงใจพี่น้องเอ้ย FC เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจบ่าวต้าเนาะ แต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไป จั่งใดก็เบิ่งชมแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย